ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานด้านกำลังพลของหน่วยทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่สามนะคะพร้อมทั้งหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารและหน่วยฝึกทหารใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่โรงแรมกรีนเลครีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่พลเอกสุขสันต์หนองบัวล่างผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกพร้อมคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานด้านกำลังพลของหน่วยทหารในพื้นที่กองทัพภาคที่สามโดยรับฟังการบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานของกองทัพภาคที่สามกองพลทหารราบที่เจ็ดและมณฑลทหารบกที่สามสิบสามทางนี้พบว่าทุกหน่วยค่ะมีนโยบายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสิทธิของกำลังพลชั้นผู้น้อยมาอย่างต่อเนื่อง ให้การช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาหนี้สินการป้องกันและลดการสูญเสียเยี่ยมเยียนครอบครัวของกำลังพลที่มีบุพการีป่วยทุพพลภาพสนับสนุนบุตรหลานเข้าเป็นนักเรียนทหารบำบัดทหารใหม่ที่ติดยาเสพติดเพิ่มพูนความรู้ให้ได้รับการศึกษาเพิ่มขึ้นและเสริมทักษะในการประกอบวิชาชีพปรับปรุงโครงการจัดการสวัสดิการในเชิงธุรกิจ โอกาสนี้ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกกล่าวว่าการเยี่ยมเยียนในครั้งนี้เป็นไปในเชิงสร้างสรรค์เพื่อรับทราบถึงปัญหาและให้กำลังใจ สิ่งใดที่ปฏิบัติดีอยู่แล้วก็ขอให้ปฏิบัติต่อไป พร้อมกำชับให้ผู้บังคับบัญชาดูแลคุณภาพชีวิตของกำลังพลและครอบครัวให้ดีขึ้นตามปัจจัยพื้นฐานโดยเฉพาะปัญหาหนี้สินและสุขภาพอาจจะช่วยส่งผลดีต่อขวัญและกำลังใจเป็นแรงผลักดันให้กำลังพลทุกนายสามารถปฏิบัติภารกิจของกองทัพบกอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป ในช่วงบ่ายค่ะผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางต่อไปยังศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบสามรับฟังการบรรยายประวัติและผลงานรางวัลที่ได้รับตลอดจนการพัฒนาศักยภาพของครูฝึกของศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบสามการให้บริการและอำนวยความสะดวกในการฝึกมาตรการป้องกันโรคลมร้อน ทางนี้นะคะปัจจุบันศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่สามสิบสามมีนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ หนึ่งถึงห้า รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ด นายทั้งชายและหญิงค่ะมีครูฝึกนักศึกษาวิชาทหารรวมห้าสิบเจ็ดนาย ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกยังได้กล่าวกับกำลังพลและครูฝึกนักศึกษาวิชาทหารว่าขอให้ปฏิบัติตัวเป็นแบบอย่างที่ดีสร้างความเชื่อถือศรัทธาแก่เยาวชนคนรุ่นใหม่เป็นภาพลักษณ์ของกองทัพบกประชาสัมพันธ์สิ่งที่ดีงามให้ลูกศิษย์ได้รับทราบช่วยฝึกฝนความมีระเบียบวินัยสร้างความรักความสามัคคีและปลูกฝังในเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทยให้รู้จักใช้สื่อโซเชียลมีเดียในทางสร้างสรรค์ จากนั้นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมการฝึกทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่เจ็ดค่ายพิชิตปรีชากรอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันมียอดทหารใหม่หนึ่งร้อยสามสิบหกนายเป็นทหารออนไลน์สิบสามนายค่ะ โอกาสนี้ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกได้ให้แนวทางการดูแลทหารใหม่แก่ผู้บังคับหน่วยและผู้ฝึกทหารใหม่ ว่ากองทัพบกให้ความสำคัญต่อความเป็นอยู่ สิทธิสวัสดิการต่างๆ ตลอดจนการฝึกทหารใหม่เปรียบเสมือนการสร้างคนให้กับกองทัพและประเทศชาติ จึงควรดูแลทหารใหม่เป็นอย่างดี เปรียบเสมือนดูแลน้องคนเล็กในครอบครัวเดียวกัน และครูฝึกนะคะจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดี สร้างแนวคิดที่เชื่อมั่นและศรัทธา เพื่อทำให้ทหารใหม่เป็นคนที่มีคุณภาพและมีระเบียบวินัย จากนั้นผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการกองทุนชุมชน และการแก้ไขปัญหาหนี้สินของกำลังพล กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่เจ็ด ซึ่งมีกองทุนสวัสดิการในการช่วยเหลือกำลังพล นายทหารนายสิบและพลทหารจำนวนสี่กองทุน มีงบประมาณรวม สามล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบหก บาท สามารถช่วยเหลือและบรรเทาปัญหาหนี้สินในปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ให้กู้ยืมจำนวน เจ็ดสิบเก้า ราย เป็นเงินรวม หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท และช่วยเหลือด้านสวัสดิการให้กับกำลังพล ห้าสิบห้า ราย เป็นเงินรวม สามแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท สำหรับการแก้ไขปัญหาหนี้สินของกำลังพลของหน่วยค่ะ ได้มีการคัดแยกกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็มีกำลังพลที่มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งในสาม จำนวน สิบสาม ราย ซึ่งกำลังพลที่ไม่มีรายได้เสริมนั้นนะคะ ทางหน่วยก็ได้จัดให้เข้าร่วมโครงการป่าเศรษฐกิจ พิชิตปรีชากร เพื่อเป็นการลดรายจ่ายให้กับกำลังพลและครอบครัว และเพิ่มรายได้ให้กับกำลังพลที่ยังมีปัญหาหนี้สิน ปัจจุบันค่ะมีโครงการที่เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง ได้แก่การเลี้ยงปลา การเลี้ยงไก่ไข่ การปลูกดอกกุหลาบ อีกทั้งหน่วยนะคะยังได้มีการจัดให้มีการอบรมความรู้ทางการเงิน ให้กับกำลังพลอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ